โอเคครับสอบถามนะครับนี่อันนี้กำกี่บาทครับผมนี่
ประมาณยี่สิบห้าบาท
อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับผม อันนี้ยี่สิบบาทไหม
นี่ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้กี่บาทครับ
สิบบาท
อันนี้สิบบาทอันเนี้ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับผมอันนี้ยี่สิบบาท
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีลุงแม่แซมไส้ทุกทุกท่านครับผม เมื่อนี้ก็นำท่านผู้ชมมาพบพ้อกับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับผมเป็นอาชีพ ร้อยพวงมาลัยนะครับผม เป็นขายดอกไม้นะครับร้อยพวงมาลัยนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งไกลๆครับวิธีการลอยของเพิ่นครับผม นี่ฮะ ของแห้งนะครับลอยของแห้งนะครับผม อันนี้ร้อย นี่ฮะ โอเคครับสอบถามนะครับนี่อันนี้กำกี่บาทครับผมนี่
ประมาณยี่สิบห้าบาท
อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับผม อันนี้ยี่สิบบาทไหม
นี่ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้กี่บาทครับ
สิบบาท
อันนี้สิบบาทอันเนี้ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับผมอันนี้ยี่สิบบาท
ใช่
ครับผมนี่คนลอยครับ อันนี้เขาเรียกลอยอะไรนี่
ต่อรักต่อรัก
ต่อรักนะครับผม โอเคครับท่านใดที่ รับชมผู้บ่าวเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ ใส่เพิ่งไว้ โอเคครับท่านใดที่ผ่านมาเขต บางรักนะครับผม เจริญกรุงนะครับผมเลยโรโรบินสันมานะครับผม ก็แวะมาซื้อดอกไม้บูชาพระหรือว่าแวะมาอุดหนุนใดนะครับผมโอเคครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ